เคยสงสัยกันไหมครับว่า วิดีโอที่สวยนะครับที่ใช้ AI ทำเนี่ยนะครับ เขาเขียน prompt กันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการแกะ prompt นะครับของคนที่ทำงานพวกนี้ นะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นและไม่รู้ว่าเขียนยังไงนะครับถึงได้อย่างนี้เนี่ยต้องดูคลิปนี้นะครับมาดูเลยครับง่ายมากเลยนะครับอันดับแรกนะครับไปที่เว็บนี้นะครับเว็บนี้นะครับ นี่นะครับ huggingface.co นะครับ huggingface.co นะครับนี่นะครับ แล้วก็คลิกไปที่คลิป interrogator นะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ผ่านนี้เลยนะครับที่ผมไฮไลท์นี่นะฮะผ่านนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับให้ทำการ เลือกภาพที่เราต้องการนะครับสมมติผมเลือกภาพนี้นะครับ ผมเลือกภาพนี้นะครับเป็นภาพหุ่นยนต์นะครับ นี่นะครับผมเลือกมาแล้วนะฮะเห็นไหมครับภาพนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการ เลือกโหมดนะครับว่าจะเอาดีแค่ไหนนะครับ ส่วนตัว CLIP model เนี่ยค่าปกติของเขาคือตัว best for stable diffusion นะครับตัวนี้นะครับ เลือกมาสักหนึ่งตัวนะครับผมเลือกเป็น fast แล้วกันนะฮะธรรมดานะครับตัวนี้นะครับเสร็จแล้วกด submit นะครับ กด submit แล้วรอสักครู่นะครับนี่นะครับ กำลังทำงานอยู่นะครับ คราวนี้นะครับผมไปเปิดตัว Leonardo นะครับ leonardo.ai มารอเลยนะครับ จะทำการเขียน prompt ตรงนี้นะครับ เขียน prompt ด้านบนนะครับ มาดูว่าใกล้เคียงต้นฉบับแค่ไหนนะครับ ตอนนี้กำลังทำงานครึ่งทางแล้วนะฮะ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวภาพที่เลียนแบบภาพนี้จะออกมานะครับ จะไม่เหมือนเป๊ะนะครับแต่ว่าลักษณะใกล้เคียงเลยนะครับ ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการแกะ ตัว prompt นะครับอันนี้เป็นวิธีลัดนะครับ สำหรับคนที่ต้องการทำพวกนี้นะครับ นี่นะครับ งานเขาสวยมากนะครับอันนี้งานระดับมืออาชีพนะฮะ นี่เขาเขียนได้ดีมากเลยครับ ก็เอาตัวนี้ไปใส่ในโปรแกรมที่เจนมาเป็นภาพวิดีโอนะครับพวก Runway ML ก็ได้นะครับก็จะออกมาเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับผมจะทำการ Copy ไปนะฮะ Copy ไปนะครับ ผม Copy แล้วนะครับ ผมจะเปิดโปรแกรมเปิดเว็บ leonardo.ai นะครับแล้วผมก็ paste ลงไป นะครับดื้อๆเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ แล้วผมก็เลือกอย่างอื่นไม่ตั้งค่าเลยนะครับไม่ตั้งค่าเลยแล้วผมก็กดเจนลงมานะครับมาดูสิ่งที่ได้นะครับ สักครู่นะครับ นี่แบบธรรมดาเลยนะครับไม่ได้ปรับค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ภาพต้นฉบับเป็นภาพนี้นะครับ เป็นภาพเหมือนหุ่นยนต์นะครับแต่ว่าตัวใบหน้าเนี่ยจะเป็นคนนะครับ มาดูสิ่งที่ได้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่คือเบื้องหลังนะครับ ในการเขียนพร้อมถือว่าสวยงามมากนะครับสมจริงนะครับ ต้องชื่นชมของ Leonardo ด้วยนะครับทำได้ดีมากนะครับ ก็คลิปความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับลองไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ